วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระหลวงพ่อโสธรพิมพ์2หน้านะคะ ก็ตลับใบนี้นะคะ จะเป็นสำหรับรุ่นหลวงพ่อโสธรพิมพ์2หน้าเลยนะคะ เพราะว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างมีเรียกว่ารูปทรงที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะคะ ก็คือเป็นสามเหลี่ยมพุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอยากเข้าไปอย่างนี้อยากเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เป็นฐานขององค์พระท่านนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะเป็นแบบฝังเพชรไม่แท้นั่นเองนะคะ ดูเผินๆนะคะ อาจจะดูเหมือนฝังเพชรแท้นะคะ แต่ว่าใบนี้เป็นฝังเพชรไม่แท้ แล้วก็บางทีเราอาจจะเหมือนเอาไว้ใส่แบบไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ แล้วราคาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะถูกกว่าเพชรแท้นะคะ เพราะว่าเราก็คิดเป็นตามน้ำหนัก แล้วก็ไม่ได้คิดค่าเพชรเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็แล้วดูงานก็สวยงามอยู่ แล้วด้านข้างนะคะ ดูห่วงกันก่อนเลยนะคะ ห่วงก็ยังอยู่ในสภาพดีนะคะ ไม่ได้มีรอยแบบ เวลารอยบิดเยอะๆมากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังอยู่โอเคเลย แล้วด้านข้างนะคะ ของตลับก็ปิดสนิทดีเช่นกันนะคะ อุ้ยเนียนเวอร์ เหมือนแบบเป็นชิ้นเดียวกัน แบบเลยนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะคะ บิดห่วง อีกด้านหนึ่งก็ปิดสนิทดีเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ ลายต่างๆ ลิ้นเขาก็ลิ้นของตลับเนี่ยเขาทำยาวขึ้นนะคะ ก็ปิดแน่นนะคะ จะปิดแน่น นี่เลย สวยงาม ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของตลับก็จะดูเรียบๆหรูๆแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเราเล่นแบบเพชรไม่แท้ไปแล้วนะคะ ด้านหลังเราก็จัดแบบเรียบเรียบพอนะคะ ตามสไตล์นี่ แกะลายก็สวยงามนะคะ นี่ เดี๋ยวก่อนนะ ใบนี้รีวิวเร็วมาก <laughs> รีวิวด้วยความไวนะคะ นี่ค่ะ ใบสำหรับพารุ่นนี้เนี่ย ตลับเนี่ยนานๆจะเข้ามาทีนะคะ เข้ามาก็หมดไป เพราะว่าหลายๆท่านบางคนก็เหมือนหลายท่านก็เหมือนเก็บไว้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบได้พอตลับมือสองเข้ามาก็รีบซื้ออะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับใบนี้นะคะ หนัก 14.85 กรัมนะคะ ก็คือหนักเกือบบาทเลยนั่นเองนะคะ แล้วขนาดเนี่ยขนาดค่อนข้างเป๊ะ เหมาะกับขององค์ท่านอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดให้วัดขนาดไปดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ความสูงของด้านในนะคะ จะอยู่ที่ นี้ เดี๋ยวก่อนนะคะ 3.6 เซนนะคะ ส่วนความกว้างที่ฐานของด้านในนะคะ ก็อยู่ที่ 2.1 เซนนั่นเองนะคะ นี่ลิ้นเขาจะกว้างยาวกว่านะคะ นี่ลิ้นปิดตรงนี้ เพราะเวลาปิดมันก็จะปิดสนิท นี่เป็นไง สวยงามจ้ะ ส่วนด้านหน้าจอนะคะ ความสูงของหน้าจอ ของตลับใบนี้นะคะ อยู่ที่ 3 เซนนะคะ แล้วก็ความกว้างที่ฐานของตลับนะคะ จะอยู่ที่ 1.7 เซนนั่นเองค่ะ ก็หนักไม่ถึงบาทนะคะ ก็ถือว่าเรียกว่าเป็นงานดีพอใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบฝังเพชรไม่แท้ก็จะประหยัดลงไปอีกนะคะ ก็จะประหยัดทั้งค่าเพชรเอ่ยค่าแรงค่าซีนะคะ ก็คุ้มเลยนะคะ ก็ท่านไหนนะคะสนใจตลับใบนี้นะคะ ตลับพระหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้านะคะ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนนะคะ หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ ก็ทักไลน์ SITK666 นะคะ หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิตินะคะ หรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยค่ะ หรือจะมาเยี่ยมชมที่ร้านก็ได้นะคะ ร้านจะอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงวานนะคะ ร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวนะคะ ทั้งตลับทองกรอบทอง มือหนึ่งมือสองเศษทอง แล้วก็พระทองคำนะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ